ค่ะวันนี้แม่บูจะมาแชร์ประสบการณ์การอบบอนสีแบบง่ายนะคะ ใช้วัสดุที่มีในบ้านของเรานี่แหละค่ะ อย่างมือใหม่นะคะที่เลี้ยงนี่ค่ะ ใช้พลาสติกใสนะคะ พลาสติกใสเป็นถุงค่ะ วางบอนของเราเลยนะคะ รดน้ำให้เรียบร้อย นี่ค่ะ ปลูกเลยนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วางไว้ในที่ร่มมีแสงแดดรำไรนะคะ เพราะต้นไม้ของเราก็จะสังเคราะห์แสง และก็ปรุงอาหารได้ตามปกติค่ะ ทำให้ถุงโป่งๆนะคะ นี่ค่ะ ก็อบไว้ประมาณ 30-45 วันค่ะ ถ้าเรามาดูถ้าเกิดว่าถังน้ำบอนสีของเราแห้ง เราก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ มาเปิดดูได้ค่ะ ทำแบบนี้บอนของเราแข็งแรงค่ะ ใช้วัสดุที่มีอยู่ใน ครัวเรือนของเรานะคะ อย่างใครที่ เลี้ยงใหม่ๆ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ แม่บูแชร์ประสบการณ์จาก ชีวิตจริงของแม่บูนะคะ แรกๆใหม่ๆแม่บูเลี้ยงแม่บูก็ใช้แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราชำนาญแล้วหรือว่าเรารู้จักการเลี้ยงต้นไม้ของเราให้รอดแล้ว เราก็ ขยับขยายและซื้อ เป็นโรงเรือนหรือตู้อบบอนที่มีราคาแพง และต้นไม้ ที่เพื่อนๆจะเล่น สายบอนสีนะคะ เราก็สามารถซื้อต้นที่ราคาไม่แพงมากที่จับต้องได้เมื่อเราเลี้ยงและเรารู้วิธีการเลี้ยงได้ชำนาญแล้ว เราก็สามารถซื้อต้นไม้ที่แพงๆเลี้ยงแล้วไม่ตายรอดมาขยายพันธุ์แล้ว ทำเป็นอาชีพได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ